วันที่ 3 กินอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จ 9 โมง เรียกแกร็บแท็กซี่ ไปที่สวนสนุก Universal Studio สิงคโปร์สวนสนุกตั้งอยู่เกาะเซนโตซาเรามีความคาดหวังว่าจะเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าค่าบัตรเข้ามันแพง เราก็ plan เลยว่าวันนี้ทั้งวันอยู่ที่สวนสนุก Universal สวนสนุกเปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่ม เข้าชม Shape 4D Adventure เป็นโรงละครด้านในจะมีเก้าอี้นั่งใส่แว่น แล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบ 4D มีแสงสีเสียงมีน้ำเก้าอี้เขย่าได้ด้วยสมจริงมากๆ เครื่องเล่นที่ 2 Puss in Boots เป็นรถไฟเหาะกลางแจ้ง มันก็ลากเลื่อยวนขึ้นไปด้านบน มีจังหวะที่เบี่ยงออกมาด้านนอกตัวปราสาททำให้เรารู้สึกกรี๊ด ที่พลาดไม่ได้เลยคือการแสดง Water World สนุกตื่นเต้นมันมาก ๆ ต่อมาเข้า Jurassic Park สนุกแต่เปียกฝากของไว้ในล็อกเกอร์ก่อนได้ ตรงจุดนี้รอนานมากรอ 3 ชั่วโมง แต่ว่า Jurassic Park มีช่องแบบ single lane ถ้ามาคนเดียวหรือแยกนั่งกับเพื่อนก็สามารถเข้าไปต่อแถวได้เลยจะได้เร็วกว่าปกติ ต่อมามัมมี่เป็นมืดๆเหมือนกับเรานั่งอยู่ในพีระมิด มีเอฟเฟกต์แสงสีเสียง มีน้ำมีไฟร้อนๆ มีจังหวะดึงหักหลบเบี่ยงซ้ายขวา บางจังหวะแอบถอยหลังสนุกมาก Transformer 3D เป็นรถไฟเหาะเหมือนกันเหาะเหินเดินอากาศหวาดเสียวมากสนุกมาก เหมือนเรานั่งอยู่บนรถทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในหนังเลย จังหวะสมจริงมากๆ Sesame Street Spaghetti เหมาะสำหรับเด็กๆ แต่เราผู้ใหญ่ก็นั่งชมบรรยากาศได้เหมือนนั่งอยู่ในอวกาศ 1 วันที่สวนสนุก Universal ตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม เล่นเครื่องเล่นไป 6 อย่าง ก็ถือว่าคุ้มแล้ว เครื่องเล่นทุกชนิดต่อแถวนานมาก แถวยาวทุกที่ ทริค ดูเวลาเครื่องเล่นเปิด แล้วดูเวลาโชว์การแสดงเปิดแบบเรียลไทม์ด้วยแอปของสวนสนุก ซื้อตั๋วเข้าสวนสนุกด้วยแอปนี้ จากนั้นเรียกแท็กซี่กลับโรงแรม จบแล้วค่ะแผนเที่ยวสิงคโปร์ในวันที่ 3 แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันที่ 4 ค่ะ บ๊ายบาย